สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ส้มจะชวนน้องๆมาทำเมนูกับข้าวง่ายๆกับต้มกระดูกหมูผักกาดดองกันนะคะ พร้อมแล้วเตรียมวัตถุดิบเดี๋ยวเราไปลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ แกงจืดกระดูกหมูผักกาดดองวันนี้นะคะพี่ส้มใช้กระดูกอ่อนนะคะ ถ้าหากใครหาเป็นซี่โครงได้ก็ใช้ซี่โครงก็ได้นะคะ ผักกาดดองค่ะพี่ส้มเลือกใช้เป็นแบบถุงอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันดูสะอาดดีอะค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ค่ะ เกลือป่นค่ะ ซุปก้อน1ก้อนนะคะ แล้วก็พริกไทย กระเทียมค่ะ อาจจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ กระดูกอ่อนนะคะ เรานำมาล้างขยำกับเกลือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ต้มน้ำนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อน น้ำเดือดแล้วเราใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ ลวกกระดูกหมูนะคะ ให้พอสุกค่ะ กระดูกหมูสุกดีแล้วนะคะ ให้เรานำเขามาพักไว้ก่อนนะคะ ผักกาดดองนะคะ ให้เรานำไปหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ จากนั้นนะคะเรานำลวกน้ำร้อนนะคะ ตักผักกาดดองขึ้นมาพักไว้นะคะ ลวกประมาณ 5 นาทีนะคะ เตรียมตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำ แล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปค่ะ จากนั้นตามด้วยกระเทียมนะคะ บุพอแตก แล้วก็พริกไทยก็บุพอแตกนะคะ ต้มจนน้ำเดือดนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วเราใส่กระดูกหมูที่เราลวกไว้แล้วลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราใส่ผักกาดดองลงไปเลยนะคะ ต้มไฟกลางนะคะ จนกว่าส่วนผสมจะเดือด ส่วนผสมเริ่มเดือดให้หรี่ไฟอ่อนนะคะ ฟองช้อนเป็นระยะระยะนะคะ เอาออกให้หมด เราจะเคี่ยวผักกาดดองกับกระดูกหมูค่ะ อย่างน้อยนะคะ ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ จะสังเกตได้นะคะว่ากระดูกหมูเราค่ะเปื่อยแล้วนะคะ หากบางคนใช้เป็นซี่โครงหมูธรรมดาไม่ใช่ซี่โครงอ่อนแบบนี้ค่ะ อาจจะใช้เวลาต้มนานนิดนึงนะคะ นะคะ ผักก็เริ่มเปื่อยแล้ว ถ้าเกิดว่าน้ำน้อยค่ะ น้องเติมน้ำเป็นระยะระยะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สนะคะ แล้วก็เตรียมตักเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับรับชมในเมนูถัดไปให้พี่ส้มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ